จากเหตุการณ์ที่มีกลุ่มขบวนการตัดไม้พะยูงเหิมเกริมนำกำลังพร้อมอาวุธครบมือกว่าร้อยคนบุกเข้าชิงตัวผู้ต้องหาที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจับกุมไว้ได้เจ็ดคนหลบหนีไปนั้น เหตุการณ์นี้ถือเป็นการกระทำที่อุกอาจในรอบปีทำให้ต้องเดือดร้อนถึงรองผบตรพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานลงมาสั่งการให้ติดตามไล่ล่าหนึ่งร้อยสามสิบคนมาให้ได้โดยเร็ว เงื่อนงำจูงใจที่ทำให้กระบวนการนี้เหิมเกริมขึ้นทุกวันเกิดจากการที่กลุ่มนายทุนยอมเสียเงินจำนวนมหาศาลรับซื้อไม้พะยุงในราคาที่สูงลิ่วโดยข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่านายทุนยอมจ่าย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในการจ้างขนไม้ต่อครั้งและสามารถนำไปขายได้กว่า สามแสน บาทถือว่าเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่า อีกประเด็นที่สำคัญคือการเข้าไปมีส่วนได้เสียของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเดือนที่ผ่านมามีข้อมูลรายงานของเจ้าหน้าที่ทหารว่ามีการส่งส่วยเป็นรายเดือนให้กับสภ.แห่งหนึ่ง และเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนตำรวจช่องเม็กสามารถจับผู้ใหญ่บ้านในอำเภอสิรินธรได้ในขณะที่เป็นคนดูต้นทางให้กระบวนการตัดไม้ และล่าสุดนรข.โขงเจียมสามารถทลายแหล่งแปรรูปไม้ภายในวัดโนนสวรรค์อำเภอโขงเจียมได้ จุดบกพร่องของเจ้าหน้าที่ในการออกลาดตระเวนแต่ละครั้งนายธัญญาเนติธรรมกุลรองอธิบดีกรมอุทยานระบุว่าไม่มีงบประมาณในการซื้อเครื่องมือสื่อสารและขาดกำลังเจ้าหน้าที่
ในส่วนของพื้นที่เนี่ยอาจจะเป็นการฉุกละหุกหรืออะไรนี่ไม่ไม่ทราบได้นะ ตอนที่ผ่านมาที่นั่งในรถเหมือนกันว่าก็สอบถามเหมือนกันเอ๊ะในเมื่อทราบข่าวแล้วว่าทำไมถึง ไม่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่เนื่องจากถ้าเราเป็นการ ฉุกละหุกในการดำเนินการเพราะงั้นถ้าเราไม่ดำเนินการเลยวันนั้นก็คงสกัดจับอะไรไม่ได้เพราะงั้นเบื้องต้นทำอะไรได้ก็ต้องดำเนินการไปก่อน
ครับการที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ป่านะครับดูดูว่าค่อนข้างว่าอุปกรณ์การสื่อสารจะมีปัญหามากเพราะว่าต้องเดินทางเกือบสามชั่วโมงเพื่อจะมาเรียกกำลังอันนี้เราจะพัฒนายังไงหรือเราเราจะปรับปรุงในหน่วยยังไงฮะ
ในส่วนของกรมกรมอุทยานนะครับตอนนี้ก็พยายามจะเร่งซื้อไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับวัสดุคุรุภัณฑ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องรถเรื่องลาอยู่ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการอยู่ครับ
การปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่สีแดงรอบเขตอุทยานถือเป็นการออกมา action ที่ไร้ผลเนื่องจากมีการปิดล้อมมาหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถหยุดขบวนการค้าไม้ได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยการปฏิบัติการห้วยขาโมเดลในครั้งนี้ไม่สามารถจับกุม หนึ่งร้อยสามสิบ คนที่ก่อเหตุได้แม้แต่คนเดียว
จากปฏิบัติการผสมกำลังไล่ล่าติดตามปิดล้อมพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติภูจรนายอยในวันนี้นะครับ ถือว่าได้ของกลางที่ผิดกฎหมายมาจำนวนมาก แต่การที่ไม่สามารถติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ร่วมขบวนการบุกจี้ชิงตัวผู้ต้องหามาได้ด้วยนั้น การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นการทำงานที่ไม่ได้ผลเท่าที่ควร
นายบุญมาบุปผาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบากอำเภอบุญทริกหนึ่งในแกนนำคนสำคัญที่ร่วมปฏิบัติการถูกจับกุมได้โดยเจ้าหน้าที่ทหารหลังจากที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติออกจากพื้นที่แล้วส่งมอบให้ตำรวจเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถจับกุมเพิ่มได้อีก เป้าประเด็นสำคัญที่จะสามารถหยุดกระบวนการนี้อย่างเบ็ดเสร็จคือการเปิดตัวไอ้โม่งเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องรับเงินจากขบวนการค้าไม้พะยุงออกมาหากเจ้าหน้าที่รัฐเอาพรรคเอาพวกทั้งที่รู้ว่าพวกกำลังขายชาติขายแผ่นดินในไม่ช้าแหล่งไม้พะยุงที่เหลือเพียงแห่งเดียวของโลกก็คงจะหมดไป ภานุภพยุตกิจทีมข่าวภูมิภาครายงาน